ท่านผู้ชมครับวันนี้ทนายวันชัยสอนสิริ วิทยเยนมุตตามะและผมเจิมศักดิ์ปิ่นทองมาร่วมถอนพิษในรายการเช่นเคยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับเอ๊ะอาจารย์เห็นในทีวีแวบๆว่าอาจารย์จะไปเที่ยวแอฟริกาเหรออาจารย์
สวัสดีครับ
คือในชีวิตผมยังไม่เคยไป
อืม
แล้วก็ได้ยินมาตลอดว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยแม้จะอยู่ไกล แต่ว่ามันมีดินแดนลึกลับ น่าสนใจ ในชีวิตหนึ่งเนี่ยผมก็อายุมากแล้วต้องไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อืมก็เข้าถึงยากนะ
ถ้าไม่ได้ไป เข้าถึงยาก และ จะไปทั้งทีเนี่ยคงไปได้ครั้งเดียวมั้งเพราะว่ามันไกล ก็เลยให้เขาลองช่วยจัดเส้นทาง ว่าเส้นทางไหนที่ไปแล้วมันคุ้มที่สุดดีที่สุด ปรากฏว่าพอสอบถามไล่ไปเนี่ยเขาบอกว่า โอ้น้ำตกวิกตอเรียฟอลเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตนี้ควรจะต้องเห็น
อ่า
ควรจะต้องไปเห็นสัตว์ในซาฟารี
อ่า
ในชีวิตทั้งทีอาจารย์เคยไปแล้วใช่ไหม
ไปเคยไปดูสัตว์ซาฟารีอ่า
แล้วก็ไปในช่วงอากาศเย็นๆสบายๆไม่หนาวจัดไม่ร้อน แล้วเขาบอกว่าเมืองเคปทาวน์เนี่ยคุณเคยได้ยินว่าเมืองเคปทาวน์เป็นไง
เคยได้ยินว่าเป็นเมืองเคปทาวน์เป็นเมืองที่สวยของประเทศแอฟริกาใต้
ที่ผมได้ยินเนี่ยก็คือว่ามันเป็นเมืองสมัยใหม่ แต่มันอยู่กับธรรมชาติแอฟริกามีเรื่องธรรมชาติสิงสาราสัตว์อย่างที่พูดแล้วก็มีเมืองทันสมัย มันลงตัวกันได้ยังไงเนี่ยอันนี้น่าสนใจที่จะเรียนรู้อยู่
อือฮึ
และขณะเดียวกันเนี่ย ไปเคนยาไปดูไอ้นกฟลาเมงโกนกสีชมพู
อ่า
อ๋อที่เราเห็นเยอะๆแถวซานดิเอโกใช่ไหมอาจารย์คล้ายๆอย่างนั้น้
ชมพู โอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ในชีวิตนี้คงต้องไปสักครั้งหนึ่งพอให้เพื่อนผมเนี่ย เขาจัด โปรแกรมดูแล้วก็เลยอดที่จะชวนคนอื่นไม่ได้คุณก็เลยไปเห็นแวบๆว่าชวนคนไปด้วยแต่ชวนไปจำกัดมากๆไม่เอาเยอะ เพราะว่าเยอะเนี่ยปวดหัวผมก็เลยชวนคนที่ คอเดียวกันไปคุยกันด้วยไปเรียนรู้เรื่องธรรมชาติไปเรียนรู้ในดินแดนลึกลับแอฟริกาด้วยว่าเป็นยังไง
อืม
ไว้ให้อาจารย์บุกเบิกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตามรอยบ้าง
อ้าวถ้างั้นรายละเอียดเนี่ยคุณอยากจะรู้ไหมว่า
อ่ะไปไหนบ้างอาจารย์จะได้ก๊อปปี้ถูก
จะไปยังไง อ้าวถ้างั้นคุณลองไปดูคลิปนี้นะว่า ผมให้เขาลองทำไล่เลียงมาว่าเราไปที่ไหนบ้างเมื่อไหร่
ครับ
และจะติดต่อกันได้ยังไง
ครับ
ทวีปแอฟริกาดูจะลึกลับ ผมเองก็ยังไม่เคยไปครับ
Global Union Express โดย CN Global Associate ร่วมกับ WATCHDOG จัดโปรแกรมพิเศษ ท่องดินแดนมหัศจรรย์แอฟริกา 5 ประเทศ รวมเส้นทางท่องเที่ยวที่โดดเด่นไว้ในทริปนี้ทริปเดียว ชมความยิ่งใหญ่ตระการตาของน้ำตกวิกตอเรียหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลกในมุมมองของสองแผ่นดินซิมบับเวและแซมเบีย ท่องป่าบอตสวานาชมฝูงสัตว์ป่าซาฟารีอย่างใกล้ชิด ล่องเรือดูธรรมชาติและชีวิตสัตว์ป่าที่หากินใกล้แหล่งน้ำ
แอฟริกามีเสน่ห์ของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ และเมืองแห่งความทันสมัยที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว
สัมผัสสีสันทุกองศาแห่งเมืองเคปทาวน์เมืองเก่าแก่ริมทะเลที่งดงาม ชมชีวิตสัตว์ริมชายหาดพบการต้อนรับแสนอบอุ่นจากเพนกวินแอฟริกัน
เราไปตะลุยซาฟารีเรียนรู้ธรรมชาติด้วยกันนะครับ
ชมทะเลสาบนากูรูแหล่งพำนักของฟลามิงโกสีชมพูและแหล่งอาหารของสัตว์ป่าสงวนหายาก พูดคุยได้ความรู้เพลิดเพลินกับการเดินทางที่คุ้มค่าไปครั้งเดียวก็ครอบคลุมเพราะรวมเส้นทางท่องเที่ยวสำคัญไว้ในทริปนี้ทริปเดียวพักสบายไม่เปลี่ยนโรงแรมบ่อยในสไตล์ Talk and Tour เพียง 165,000 บาทออกเดินทางไปช่วงฤดูใบไม้ผลิที่อากาศเย็นสบาย 30 กันยายน ถึง 8 ตุลาคมนี้รับจำนวนจำกัดจองด่วน 02 308 2104 099 156 9656
ตั้งใจนะอาจารย์ว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องหาโอกาสไปแอฟริกาในชีวิต
ผมก็คิดอย่างนั้นนะไม่รู้ว่าชีวิตนี้ถ้าไม่ได้ไปเนี่ยจะรู้สึกเสียดายไหม
เสียดายอาจารย์ ดูจากที่อาจารย์เอาคลิปมาโชว์นี่ใครไม่ไปนี่เสียดายอาจารย์
คือเราเลือกจุดสำคัญสำคัญ
ครับ
แล้วก็ไปอย่างสบายๆบิน
ครับ
ไปตลอดอย่างเช่นบินไปจังประเทศหนึ่งแล้วก็บินต่อไปเซาท์แอฟริกาแล้วก็บินกลับมาเคนยาแล้วจึงบินกลับกรุงเทพ
โอ้
คือแล้วก็พักที่หนึ่งเนี่ยก็ 2-3 คืนไม่ใช่เปลี่ยนทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนั้นตายพอดีเลย
เหนื่อย
นะ ผมเองก็ตั้งตาคอยอยู่เหมือนกันเพราะในชีวิตนี้ยังไม่เคยไป
อ่ะ
อาจารย์มีข่าวร้ายเข้ามาครับอาจารย์
อะไรคือข่าวร้าย
เมื่อตอนที่เราอัดเทปอยู่เนี่ย ศาลฎีกาท่านอ่านคำพิพากษา คดีที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะฟ้องจตุพรพรหมพันธุ์ ว่าหมิ่นประมาทกรณีสั่งทหารฆ่าประชาชน ศาลฎีกาท่าน ตัดสินจำคุก1 ปีไม่รอลงอาญาครับ
จำคุกใคร
จตุพร พรหมพันธุ์
อ้าวถามอาจารย์วันชัยดีกว่า ปกติเนี่ยถ้าศาลจะ เอาประเด็นที่ว่ารอลงอาญาไว้หนึ่งคดี อีกคดีหนึ่งซ้อนเข้ามา ลงโทษจริงไม่มีรอลงอาญา ถ้าจะนับเอาที่รอลงอาญามาบวกด้วยเนี่ยศาลทำได้ไหม
ทำได้ครับปกติแล้วเนี่ย เวลาฟ้องคดีเนี่ยเขาจะขอไปด้วย
อืม
ถ้าไม่ขอแปลว่าเอามาบวกไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าขอไปเนี่ย ศาลก็จะเอามาพิจารณาว่าจะบวกหรือไม่บวก
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ดุลพินิจของศาล
อ๋อ
แต่อย่างนี้หลายคดีเขาดำเนินไปพร้อมๆกันซึ่งก็ตัดสินในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย
ก็เลยยังไม่ได้ขอ
ก็ ในสำนวนก็ไม่น่าจะขอได้ถูกไหมครับ
ผมไม่แน่ใจว่าคุณอภิสิทธิ์ที่เป็นโจทก์ฟ้องเองเนี่ยได้ขอไปหรือเปล่า
อืม
นะฮะถ้าไม่ได้ขอศาลก็คงไม่อาจที่ไปเอาคดีรอเนี่ยมาบวก
มาบวก
แต่เป็นข้อคิดนะว่า ก็ปกติแล้วเนี่ย คดีที่ฟ้องกันในลักษณะหมิ่นประมาทเนี่ย ถึงขั้นจำคุกเนี่ย อาจารย์ก็อาจจะเคยโดนฟ้องใครก็เคยโดนฟ้อง
ครับ
ไม่สาหัสสากรรจริงๆเนี่ย ก็จะไม่ถึงขั้นจำคุก
หมายความว่าไม่ใช่จำคุกจริง
รอลงอาญา
ศาลสั่งจำคุกแต่มักจะรอลงอาญา
ส่วนใหญ่มักจะรอลงอาญา
อืม
แต่บางทีเนี่ยดูจากพฤติกรรมของมนุษย์แน่นอนมนุษย์ในการเล่นทางการเมืองหรือการต่อสู้กันทางการเมืองหรือคนที่ทำหนังสือพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีการพูดจาพาดพิงว่ากล่าวเสียหายกันได้ ซึ่งศาลท่านก็เข้าใจ แต่ถ้าใครเนี่ยกระทำเป็นอาจิน
ซ้ำซาก
ซ้ำซากโกหกพกลมปั้นผีลุก <coughs> ปลุกผีนั่ง แล้วก็มีอาชีพโดยถ้าเป็นนักหนังสือพิมพ์ก็นั่งเทียนอัดแล้วก็รับสินบาทค่าสินบน
อืม
ไอ้อย่างนี้ มันกระทบแล้วโดยสันดานหรือนิสัยนี่อย่างนี้เขาลง
อืม
แต่กรณีนี้เหมือนกันถ้าเป็นนักการเมืองกระทำกันในทางการเมืองชั่วครั้งชั่วคราวอาจารย์ก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะศาลมักจะให้โอกาส
อืมอืม
แต่ถ้าใครเนี่ยทำเป็นอาจินและมีนิสัยและมีพื้นฐานทำเรื่องอย่างนี้บ่อยๆก็อาจจะโดนของจริงซึ่งคุณจตุพรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าศาลคงพิจารณาในหลายๆส่วนประกอบแล้วก็ไม่รอ
อาจารย์กำลังจะบอกคนที่มีพฤติกรรม อะไรบางอย่างคล้ายๆคุณจตุพรหรือเปล่าว่าให้ระมัดระวัง
ผมว่านี่ก็เป็นบรรทัดฐานได้นะ
อ้าวและในช่วงที่ผมไปต่างประเทศ
ครับ
ได้ยินว่ามีคนฉลาดเขาแนะนำว่าให้ผู้ซื้อเนี่ยซื้อตรงจากผู้บริโภค เรื่องมันเป็นยังไงเราควรจะมาถอนพิษกันไหม
แหมอาจารย์ <coughs> เขาคงพูดผิดนั่นแหละ คนฟังก็พอรู้ว่า ผิดซ้ำๆผิดเป็นอาจินมาพูดผิดก็ให้อภัยก็เถอะเขาหมายถึงซื้อตรงจากผู้ผลิต
แต่ไม่นะ ผมว่าไม่ผิด ผมเชื่อว่าเขาพูดมาจากประสบการณ์ความรู้สึก และก็มีความรู้ความเข้าใจ
ผู้ซื้อ
ในเรื่องการซื้อการขายเนี่ย
อืม
ผมว่าเขา พูดมาจากสติปัญญาจากสมองด้วยสติสัมปชัญญะของเขาในขณะนั้นจริงๆ
อาจารย์ผู้ซื้อซื้อตรงจากผู้บริโภค
อืม
อ้าวมันก็ต้องอย่างนั้นนี่
มันก็คนคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ผู้ซื้อมันก็ต้องซื้อตรงกับผู้บริโภค
เออเออ
ผมว่าคุณเนี่ย
สติปัญญาผมไปไม่ถึงเลย
ผมว่า
คุณอาจจะลึกซึ้งไม่ถึง
คือบางเรื่องเนี่ยมันบางทีมันเป็นขั้นโลกุตระ
โอ้โห
ผมว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่แก
ขั้นโลกุตระนี่แปลว่าเยียวยาไม่ได้แล้วป่ะจ๊ะ
ไม่รู้คือมันหลุดพ้นที่มนุษย์สามัญชนเยี่ยงคุณวิทเยน
อ้าว
จะพึงเข้าใจได้
ถ้าอย่างนั้นเราหยุดพักกันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาถอนพิษในเรื่องนี้กันดูดีไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ